เย้ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกชั้นป .สาม ทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่าวันนี้จะเป็นการขึ้นเนื้อหาใหม่นะคะอ่าขอกิ๊กขออนุญาตสลับสไลด์สักครู่นะคะ อ่ะโอเคนะคะวันนี้หัวข้อหรือเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่าเกี่ยวกับการหารนั่นเองอ่า ขอให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสามตอนนี้เลยค่ะอ่าเปิดแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสามตอนนี้เลยนะคะ อ่าเปิดหรือยัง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  อ่าเสียงเอฟเฟกต์กูกิ๊กรวนมากเลยวันนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับการหาตัวไม่ทราบค่าเราเคยเรียนไปแล้วในภาคเรียนที่หนึ่งคือหาตัวไม่ทราบค่าเกี่ยวกับการบวกการลบการคูณแล้วหาไปแล้วว่าตัวตั้งหายไปหายังไงตัวลบหายไปตัวบวกหายไปตัวคูณหายไปหายังไงนะคะนั้นวันนี้ การหาตัวไม่ทราบค่าการหารก็เหมือนกันอาจจะตัวตั้งหายไปหาอย่างไรนะคะตัวหารหายไปหาอย่างไรเนาะอ่ะทีนี้การคูณกับการหารเรารู้อยู่แล้วว่ามีความสัมพันธ์กันดังนั้นเราอย่าลืมนะคะความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารอ่ะครูกิ๊กให้ไปแล้วนะคะใน ชั่วโมงที่แล้วเนาะความสัมพันธ์ของการ คูณกับการหารเนี่ยเรื่องการคูณก็ให้ไปหลายรอบแล้วที่ให้โน้ตลงแบบฝึกหัดนะคะอ่าอ่ะทีนี้ขออนุญาต ยกตัวอย่างและทบทวนความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารไปในตัวเลยนะคะก่อนจะเข้าสู่แบบฝึกหัดเนาะจะได้พาฝึกทำแล้วก็จะมีบางข้อที่เด็กได้ทำเองอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ฝึกคิดจะได้ฝึกคิดอยู่นะลูกก็ถือว่าเป็นช่วงเรียนออนไลน์เนาะจะได้ ลดภาระในการทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวถ้ากิ๊กให้ทำเองทั้งหมดเลยเนี่ยเด็กก็จะทำไม่ทันหรือทำไม่เสร็จนะคะดังนั้นก็ ก็เป็นการยกตัวอย่างในแบบฝึกหัดไปในตัวแล้วก็จะมีบางข้อเด็กๆได้ทำเองอยู่นะคะแต่ถ้าคิดว่า อยากทำเองทั้งหมดก็ ดูคลิปกูกิ๊กนิดนึงแค่ตัวอย่างเดียวที่เหลือเด็กๆก็ฝึกทำได้แล้วนะคะหรืออาจจะไปศึกษาตัวอย่างที่หนังสือเรียนแล้วก็ทำเองเลยก็ได้นะถ้าบางคนทำได้เนาะอ่ะโอเคนะคะถ้ากิ๊กยกตัวอย่างขึ้นมาตัวไม่ทราบค่าเรารู้อยู่แล้วว่าแทนเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาใช่ไหมลูกอ่ะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมเคยพูดไปแล้วนะคะในภาคเรียนที่หนึ่งเนาะอ่ะวันนี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่าการหารนั่นก็จะเป็นหาร อ่าด้วยสองเท่ากับสิบอ่านี้เป็นครูกิ๊กยกตัวอย่างขึ้นมานะลูกอ่ะตัวแรกอ่าเขาเรียกตัวอะไรเสมอตัวตั้งอ่าตัวด้านหน้าสุดเรียกตัวตั้งตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารก็เรียกตัวตัวหารส่วน หลังเครื่องหมายเท่ากับเรียกผลอะไรลูกอ่าเรียกผลหารนี่เขามีชื่ออยู่นะผลหารหรือคำตอบหรือผลลัพธ์อันเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องการหารส่วนมากเขาจะนิยมเรียกผลหารโอเคไหมอ่ะมาดูกรณีที่หนึ่ง อ่ากรณีหนึ่งกรณีหนึ่ง ตัวอะไรหายไปลูกตัวอะไรหายไปอ่าตัวตั้งหายไปใช่ไหมเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเราไม่ทราบค่ามันคือเลขอะไรนั้นเขาเขาให้เราหานะคะตัวเนี่ยตัวไม่ทราบค่าคือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหายไปนะคะหาได้ไงอะไรเอ่ยหารสองเท่ากับสิบ อะไรเอ่ยหารสองเท่ากับสิบอ่าบางคนเด็กๆบางคนนี่ตอบปากเปล่าได้แล้วอ่า ก็คือยี่สิบครูกิ๊กยี่สิบเนี่ยยี่สิบหารสองยังไงก็ได้สิบอ่าเพราะเราเรียนเรื่องการหารสั้นหารยาวมาแล้วนะคะจบแล้วนะไม่อ่าไม่งั้นเด็กๆก็ลองเอายี่สิบหารสองดูได้สิบจริงไหมได้สิบจริงนะคะ ข้อนี้มันง่ายเพราะอะไร เพราะมันแม่อะไรแม่สองแต่ถ้าเด็กไปเจออ่าแบบฝึกหัดที่มันเป็นตัวเลขเยอะๆอ่ะอ่าเช่นเกินสิบสองไปนะคะเด็กๆทำไงถ้าเด็กๆท่องสูตรคูณไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นวิธีการนะคะอ่าข้อนี้ตอบยี่สิบอ่ะถูกต้องนะคะหายังไงถ้าเราไม่ท่องสูตรคูณมีอีกวิธีการหนึ่งที่ไม่ท่องสูตรคูณเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมสังเกตเห็นอะไรไหมลูกอ่า ทำยังไงถึงจะได้ยี่สิบข้อนี้ ให้เด็กๆเอาอะไรคะอ่านำตัวหารเนี่ยคูณกับอะไรคูณกับผลหารเห็นไหมเนี่ยอ่าสองเอาไปคูณกับอะไรคูณกับสิบได้อะไรลูกได้ยี่สิบอ่าได้ยี่สิบอ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้อสังเกตไหม ถ้าเราท่องแม่สองเนี่ย เราก็จะตอบได้แล้วเพราะเรารู้ว่าอ่าสองเอาไปเป็นตัวหารหารยี่สิบอย่างเงี้ยก็ได้สิบนะคะก็คืออันนี้ยังท่องได้แต่ถ้าไปเจอตัวเลขเยอะๆเด็กๆต้องใช้ความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารนี่เข้ามาช่วยเห็นไหมถ้าตัวตั้งหายไปนะคะสังเกตดูเอาอะไรมาทำอะไรกันเอาอะไรมาทำอะไรกัน เอาอะไรมาทำอะไรกันอ่าเอาตัวหารกับผลหารมาทำอะไรกันเอามาคูณกันโอเคไหมคะจับมาคูณกันเลยเนาะเพราะตัวตั้งมีค่าเป็นไงที่สุดอยู่แล้วมีค่ามากที่สุดอยู่แล้วโอเคไหมคะดังนั้นถ้าเราจับไปหารเนี่ยโอ้ยิ่งน้อยลงน้อยลงเป็นไปได้ไหมที่ตัวตั้งจะน้อยลงไม่ได้นะคะดังนั้นถ้าตัวตั้งหายไปให้เด็กๆจับตัวหารกับผลหารคูณกันเลยคูณได้เท่าไหร่นั่นแหละคือตัวตั้งโอเคไหมคะนั่นแหละคือตัวตั้งอ่าถ้าคูณเลขถูกนะอ่ะนั้นสรุปได้ว่านะคะสรุปได้ว่าถ้าจะหาตัวตั้ง อ่าความสัมพันธ์นะถ้าจะหาตัวตั้งอ่าให้เอา ตัวหารทำอะไรลูกตัวหารคูณผลหารโอเคไหมอ่าถ้าจะหาตัวตั้งให้เด็กเอา ตัวหารคูณผลหารโอเคไหมคะอ่าเด็กๆโน้ตลงไปในแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสามไว้ได้เลยนะไว้อ่านนะลูกนะเผื่อเรียนเรื่องอื่นแล้วลืมนะคะถ้าตัวตั้งหายไปนะคะให้จับตัวหารกับผลหารคูณกันเลยอ่าแล้วเราก็จะได้คำตอบมาแบบนี้อ่าเห็นไหมเนี่ยตรงกันไหมตรงกันนะคะนี่คือข้อสังเกตเนาะมาอธิบายเบิ้ลเบิร์ดเนาะฟึบอันนี้คือว่าเป็นการทวนเพราะเทอมที่แล้วครูกิ๊กก็บอกความสัมพันธ์ของการคูณการหารไปแล้วอ่ะต่อมาบางคนบอกครูกิ๊กถ้าเกิดไม่ใช่ตัวตั้งหายไปล่ะอ่าถ้าไม่ใช่ตัวตั้งหายไปล่ะทำยังไงอ่ะมาดูฝั่งขวาทีนี้ฝั่งขวาถ้าตัวตั้งไม่หายไปอ่ะจะเป็นสิบหาร อะไรไม่รู้เท่ากับสองอ่า สิบหารอะไรไม่รู้เท่ากับสองทีนี้เปลี่ยนเมื่อกี้ตัวอย่างแรก ตัวตั้งหายไปอ่าต่อมาทีนี้ไม่ใช่ตัวตั้งหายไปแล้วทีนี้เป็นตัวอะไรหายไปเป็นตัวหารหายไปใช่ไหมเพราะอยู่หลังเครื่องหมายหารเนี่ยถ้าตัวหารหายไปทำไงครูกิ๊กจับสองตัวนี้มาคูณกันเหมือนเดิมไหมไม่นะคะเราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะเด็กๆอย่าลืมความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะดังนั้นบางคนบอก สิบหารอะไรได้สอง สิบหารอะไรได้สองหรือพูดง่ายก็คือสองคูณอะไรได้สิบใช่ไหมพูดกลับกันใช่ไหมอ่าสองคูณอะไรได้สิบเด็กๆรู้ว่าสองคูณห้าเนี่ยได้สิบใช่ไหมคะดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราเนี่ยข้อนี้ตอบห้าแน่นอนแต่ถ้าเด็กๆไปเจออ่าตัวเลขที่มันมากขึ้นกว่านี้เด็กๆท่องสูตรคูณไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะคะดังนั้นเด็กๆสังเกตดูอ่ะนอกจากที่เราจะท่องสูตรคูณข้อนี้ตอบห้า มีวิธีการอื่นไหมที่หาคำตอบเราได้ห้า สังเกตดูมีเลขสิบกับเลขสอง สังเกตดูอ่า ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่าทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นหนึ่งหลักเราสามารถจับมันหารเลยได้แต่นะคะครูกิ๊กจะไม่ให้เด็กๆจับหารเพราะอะไรเพราะวันนี้ตัวเลขมันจะมากขึ้นเด็กๆยังหารเลขด้วยตัวหารสองหลักยังไม่ได้เนาะป .สาม ดังนั้นให้เด็กใช้ความสัมพันธ์ของการคูณตรงนี้เข้ามาช่วยอ่านั้นเด็กๆรู้ใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของการเนี่ยการคูณการหารเนี่ยคือตัวหารกับผลหารเนี่ยถ้าคูณกันแล้วจะได้เท่าไหร่จะได้ตัวตั้งก็คือจะได้ตัวนี้ อ่าจะได้สิบโอเคไหมคะถ้าจับสองตัวนี้คูณกันจะได้ตัวตั้งนั่นนั่นคือสิบดังนั้นเวลาเขียนหาคำตอบแบบนี้ก็จะเป็น ช่องว่างใช่ไหมคือตัวหารคูณสอง สองคือผลหารนี่ไงตัวหารคูณผลหารจะเท่ากับตัวตั้งตัวตั้งคือสิบปึ๊บอ่าดังนั้นเด็กๆก็หามาว่าสองคูณอะไรได้สิบอ่าสองคูณอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบแสดงว่าตัวไม่ทราบค่าของเราคืออะไรอ่า คือห้านั่นเองอันนี้มันง่ายเพราะอะไรมันเลขเป็นหลักเดียวมันมันง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กไปเจอเลขสองหลักสามหลักที่มันเกินสิบสองขึ้นไปเดี๋ยวครูกิ๊กจะมีวิธีการสุ่มแบบง่ายๆอ่าไม่ใช่สุ่มตั้งแต่คูณหนึ่งคูณสองเนี่ยมันช้านะคะดังนั้นเด็กๆต้อง ใช้ความสัมพันธ์การคูณการหารตรงนี้เข้ามาช่วยโอเคไหมคะโอเคไหมอ่ะดังนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วว่าถ้าจะหาตัวตั้งให้เอาตัวหารคูณผลหารทันทีกรณีที่ตัวตั้งหายไปนะแต่ถ้าตัวหารหายไปนะคะเราก็ยังรู้อีกว่าอ่ะตัวหารคูณผลหารเนี่ยมันจะได้ตัวตั้งดังนั้นเราจะมาสุ่มตัวเลขโดยที่ไม่สุ่มแบบเสียเวลาโอเคไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูในแบบฝึกหัดเลยโอเคนะอ่ะ let's go อ่า ไปเลยอ่ะเด็กๆดูหน้าสามสิบสามข้อที่หนึ่งเลย อ่ะครูกิ๊กถามข้อที่หนึ่งตัวอะไรหายไปตัวอะไรหายไปลูกอ่าตัวอะไรหายไปตัวตั้งใช่ไหมลูกตัวตั้งหายไปจำได้ไหมถ้าหาตัวตั้งจับอะไรคูณกันอ่าอย่าลืมความสัมพันธ์ถ้าหาตัวตั้งนะคะจับตัว หารอ่าจับตัวหารคูณ ผลหารโอเคไหมคะจับตัวหารคูณคูณผลหารดังนั้นเราก็เนื่องจากเอาอะไรคูณกันเลย แปดคือตัวหารคูณผลหารคือสามสิบห้าฟึบอ่าเด็กๆก็คูณเลขหาที่ทดคูณเลขด้านนอกอ่าพี่ขออนุญาตทดตรงนี้สามสิบห้าคูณแปดการคูณมีสมบัติการสลับที่จำได้ไหมต่อให้แปดจะเป็นตัวตั้งเราก็สามารถสลับแปดไปเป็นตัวคูณได้เพื่อที่จะได้คูณเร็วขึ้นหรือง่ายขึ้นเพราะการคูณควรจะเอาจำนวนหลายหลักเป็นตัวตั้งเนาะอ่ะห้าแปดสี่สิบเติมศูนย์ทดสี่ แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปึ๊บได้สองร้อยแปดสิบแสดงว่านะคะแปดคูณสามสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบนั่นเองอ่าสรุปคือตัวตั้งของเรานะคะก็คือจับสองตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่ได้สองร้อยแปดสิบก็ตอบเลยดังนั้นนะคะตัวตั้งก็คือสองร้อยแปดสิบเนี่ยถ้าเอาไปหารแปดเนี่ยก็จะได้สามสิบห้าเหมือนเดิมนะคะวิธีการตรวจคำตอบคือเด็กๆคูณได้เท่าไหร่เอาลองเอาไปหารตามโจทย์ที่เขาให้มาดูถ้าหารแล้วได้คำตอบหรือผลหารตรงกับที่เขากำหนดมาแสดงว่าเราหาตัวตั้งถูกต้องนั่นเองอ่าโอเคไหมโอเคไหม อ่ะ นี่เห็นไหมเขาตรวจคำตอบให้ดูเห็นไหมคะเนี่ยข้อตัวอย่างไม่ใช่ข้อหนึ่งตัวอย่างโอเคไหมคะนั้นคุณกิ๊กจะไม่พาตรวจคำตอบนะถ้าใครไม่มั่นใจให้เด็กๆเอาสองร้อยแปดสิบหารด้วยแปดจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะคะถ้าหารออกมาแล้วได้สามสิบห้าแสดงว่าเราหาตัวตั้งถูกต้องนั่นเองอ่าโอเคไหมคะนั้นข้อนี้นะคะวิธีทำทำแบบนี้นะคะตัวตั้งหายไปจับคูณเลยอ่ะต่อไปไปดูข้อสองหน้าสามสิบสามเหมือนเดิมข้อสองอ่ะเหมือนเดิมเลยตัวไหนหายไปลูกตัวตั้งหายไปตัวตั้งหายไปจับตัวหารคูณผลหารนั่นคือเจ็ดคูณสามสิบเก้าอ่ะคูณได้เท่าไหร่ก็เอามาตอบเด็กๆก็ไปหาที่ทดสามสิบเก้าคูณเจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดคูณเก้าเท่าไหร่ หกสิบสามเติมสามทดหก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ดฟึบคูณออกมาแล้วได้สองร้อยเจ็ดสิบสามเติมสองร้อยเจ็ดสิบสามสรุปคือตัวตั้งของเรานะคะคือเท่าไหร่ลูกสองร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเองอ่า ง่ายง่ายง่ายๆไม่ยากนะคะกรณีตัวตั้งหายไปนี้ง่ายๆไม่ยากจับคูณเลยค่ะจับคูณเลยอ่าโอเคไหม อ่ะต่อไปข้อสามไปดูข้อสาม ตัวตั้งหายไปอีกแล้วอ่าเหมือนเดิมเลยเนื่องจากเรารู้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารใช่ไหมถ้าเอาตัวหารคูณผลหารจะได้ตัวตั้งนั้นจับคูณเลยค่ะก็จะเป็นสองคูณห้าสิบสี่เท่ากับเท่าไหร่เด็กๆไปหาที่ทด ห้าสิบสี่คูณสอง สอง สี่เป็นแปด สองคูณสี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นเป็นสิบอ่ะปึ๊บได้หนึ่งร้อยแปดสรุปตัวตั้งของเราหรือตัวไม่ทราบค่านะคะหายไปเนี่ยตอบหนึ่งร้อยแปดนั่นเองอ่า เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนี่คือถือว่าเป็นการยกตัวอย่างนะคะกรณีตัวตั้งหายไปเกี่ยวกับการหารว่าหายยังไงก็คือจับคูณเลยนะคะจับคูณเลยตามความสัมพันธ์ที่เรารู้มาโอเคไหมอ่ะทีนี้ จะเหลือข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดครูกิ๊กจะให้เด็กๆทำเองนะคะเด็กๆได้ฝึกคิดเองแน่นอนนะคะจากนั้นนะคะเด็กๆเปิดมาแบบฝึกหัดหน้าสามสิบสี่เลยอ่ามาดูหน้าสามสิบสี่สิทีเนี้ย เด็กๆสังเกตดูหน้าสามสิบสี่เด็กๆดู ตัวอะไรหายไปเนี่ยตัวอะไรหายไป ใช่ตัวตั้งหายไปเหมือนหน้าเมื่อกี้ไหมใช่ไหมลูกไม่ใช่นะคะนี่เรียกตัวอะไรลูกอยู่หลังเครื่องหมายหารเรียกตัวหารทีนี้หน้านี้จะไม่ใช่ตัวตั้งหายไปแล้วจะเป็นตัวหารหายไปนะคะดังนั้นเราจะจับสองตัวนี้คูณกันแล้วได้คำตอบเหมือนเดิมไม่ได้ละอ่าโอเคทีนี้เด็กมาดูจำได้ใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของการคูณการหารเนี่ยคือถ้าตัวหารคูณกับผลหารเนี่ยจะได้ตัวตั้งโอเคไหมคะจะได้ตัวตั้งแต่ข้อนี้เราไม่รู้ตัวหารอ่ะเด็กก็เขียนไว้แบบนี้ก่อนก็ได้อ่ะเรารู้ว่าเอาตัวหารคูณผลหารใช่ไหมจะต้องเท่ากับตัวตั้งคือสามร้อยสิบห้าแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตัวหารเนี่ยเป็นเลขอะไรดังนั้นเนี่ย เราจะต้องสุ่มขึ้นมาทีนี้การสุ่มอ่าคุณกิ๊กมีวิธีการ นะคะให้เด็กๆสังเกตดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆแต่ละข้อเขาจะมีมาให้เขาใบ้มาให้เราอ่าเด็กๆดู สี่สิบห้าคูณกับอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าได้สามร้อยสิบห้าเขาใบ้มาบอกว่าสี่สิบห้าเนี่ยขนาดคูณห้าแล้วเนี่ยได้สองร้อยยี่สิบห้าเด็กๆคิดดู คูณห้าแล้วได้สองร้อยยี่สิบห้า มันยังได้แค่นี้แต่เราจะเอาสี่สิบห้าคูณอะไรถึงจะได้สามร้อยสิบห้าครูกิ๊กถามคำถามแรก ควรคูณเลขที่มากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าจึงจะได้สามร้อยสิบห้า อ่าควรคูณเลขหรือจำนวนนับที่มากกว่าเลขห้าใช่ไหมคะลูกเพราะขนาดคูณห้ามันได้แค่สองร้อยยี่สิบห้าเองถูกไหมแต่โจทย์เราต้องการตั้งสามร้อยสิบห้าดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราเนี่ยต้องตอบมากกว่าเลขห้าขึ้นไปคือเลขหก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้มันมีหลายตัวเลขมากเลยตั้งแต่หกไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเลขอะไรทีนี้วิธีการสุ่มขึ้นมานะคะให้เด็กๆสังเกตดูตรงนี้อ่าเด็กสังเกตดู อะไรนะคะอ่าแม่ห้าให้สังเกตดูหลักหน่วยของตัวที่เราจะเอาไปคูณอ่านั่นคือเลขห้า แม่ห้าห้าคูณอะไรที่ลงท้ายห้า อ่าห้าคูณอะไรที่ลงท้ายห้าบ้างแม่ห้าแม่ห้าห้าคูณอะไรลงท้ายห้าบ้างแต่ต้องมากกว่าอะไรแต่ต้องมากกว่าเลขห้าอ่าเลขแรกที่มากกว่าเลขห้าคือเลขหกก็จะเป็นอ่าห้าหกห้าหกเท่าไหร่ห้าหกสามสิบต่อไปห้าเจ็ดเท่าไหร่ห้าเจ็ดสามสิบห้าต่อไปห้าแปดเท่าไหร่ลูกห้าแปดสี่สิบ อ่าห้าเก้าสี่สิบห้าอ่าเอาถึงเก้าก่อนนะคะทีนี้ครูกิ๊กบอกแล้วว่าให้ดูเฉพาะหลักหน่วย ห้าเนี่ยคูณอะไรแล้วมันลงท้ายห้าใช่ไหมลูกอ่ะเด็กๆดูห้าคูณหกลงท้ายห้าไหมไม่ลงท้ายศูนย์ใช่ไหมห้าคูณเจ็ดลงท้ายห้าไหมลงท้ายห้าอันนี้มีสิทธิ์ลุ้นอ่ามีสิทธิ์ลุ้นอ่าใช้ได้ต่อไปห้าคูณแปดใช้ได้ไหมไม่ได้ห้าคูณเก้าใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะลงท้ายห้านี่เห็นไหมลงท้ายห้านี่ลงท้ายห้ามีสิทธิ์ดังนั้นตัวแรกที่เราจะสุ่มมาคูณกับสี่สิบห้าคือคูณอะไรลูกคูณเจ็ดอ่าสุ่มมาคือคูณเจ็ดอ่าเด็กๆก็หาที่ทดว่าสี่สิบห้าคูณเจ็ดเนี่ยได้สามร้อยสิบห้าเนี่ยจริงไหมถ้ายังไม่ได้เด็กๆก็สุ่มต่อไปเอาไปคูณอะไรคูณเก้าคูณสุ่มคูณนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สามร้อยสิบห้าแต่มันจะอย่างน้อยก็ไม่ได้ต้องเริ่มห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณสองเราจะไม่ต้องเริ่มเอาเป็นสี่สิบห้าคูณหนึ่ง สี่สิบห้าคูณสองเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยลดนะคะในการสุ่มขึ้นมานิดนึงโอเคไหมอ่ะโอเคเราเริ่มคูณเจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าเติมห้าทดสาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกสาม ยี่สิบแปดบวกสามเป็นสามสิบเอ็ดอ่ะเห็นไหมเด็กๆคูณแล้วได้สามร้อยสิบห้าพอดีเลยแสดงว่าตัวไม่ทราบค่าของเราตรงเนี้ยสี่สิบห้าเอาไปคูณอะไรถึงจะได้สามร้อยสิบห้าตอบเท่าไหร่ลูกเออตอบเจ็ดนั่นเองอ่าตอบเจ็ดนั่นเองโอเคไหมคะดังนั้นสรุปได้ว่าสามร้อยสิบห้าหารเจ็ดจึงจะเท่ากับสี่สิบห้าเรียบร้อยตัวไม่ทราบค่าข้อที่หนึ่งหาอย่างนี้นะคะอ่ะตอบเจ็ดโอเคไหมตอบเจ็ดอ่าขออนุญาตย่อให้ดูนะคะตรงนี้ ชึบอ่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะนี้ใช้ไม่ได้นี้ใช้ไม่ได้เพราะไม่ลงท้ายห้าโอเคไหมนั้นข้อที่หนึ่งตัวไม่ทราบค่าตอบเจ็ดนั่นเองอ่าโอเคไหมโอเคไหมจะยากนิดนึงนะจะยากนิดนึงนะกรณีที่ตัวหารหายไปอ่ะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะอ่ะมาดูอีกสองตัวอย่างแล้วที่เหลือครูจะให้ทำเองนะคะอ่ะมาดูข้อที่สองหน้าสามสิบสี่ตัวอะไรหายไปเหมือนเดิมตัวหารหายไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะตัวหารหายไปเรารู้คุณอ่าความสัมพันธ์ของการคูณใช่ไหมสองตัวนี้คูณกันจะได้ตัวตั้งเราก็เขียนไว้รอปึ๊บทีนี้เราก็ไปหาว่าอะไรที่คูณกับสามสิบสองแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบเขาใบ้มาให้เราเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูขนาดสามสิบสองเนี่ยเอาไปคูณสี่ได้แค่เท่าไหร่ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเองดังนั้นโจทย์เราต้องการตั้งหนึ่งร้อยหกสิบตัวไม่ทราบค่าของเราควรจะมากกว่าสี่หรือน้อยกว่าสี่อ่าควรจะมากกว่าสี่เลขที่มากกว่าสี่ก็มีตั้งแต่เลขห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆทีนี้เราจะไม่เริ่มเอาสามสิบสองคูณห้า สามสิบสองคูณหก สามสิบสองคูณเจ็ดเราจะเอาคูณทุกตัวเนี่ยมันช้าดังนั้นวิธีการสุ่มเราต้องดูตัวที่ลงท้ายอ่าตัวที่ลงท้ายเราจะสุ่มเลขได้ง่ายขึ้นอ่าอันนี้แม่อะไรแม่สอง สองคูณอะไรบ้างที่ลงท้ายศูนย์อ่าสองคูณอะไรบ้างที่ลงท้ายศูนย์อ่ะเราเริ่มที่อะไรสี่ไม่ถึงเริ่มที่ห้าใช่ไหมสองคูณห้าเป็นเท่าไหร่เป็นสิบ สองคูณหกเป็นเท่าไหร่สิบสอง สองคูณเจ็ดเป็น สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้เรารู้แล้วตัวแรกเราต้องสุ่มคูณอะไรอ่าเราต้องสุ่มเอาสามสิบสองไปคูณอะไรลูกไปคูณห้าเห็นไหมเนี่ยเพราะมันลงท้ายอะไรมันลงท้ายศูนย์อ่าถ้าคูณแล้วยังไม่ได้ร้อยหกสิบเด็กๆก็ไปหาหาไปเรื่อยๆว่าสองเนี่ยคูณอะไรอ่าหลังถัดจากเจ็ดแล้วที่ลงท้ายศูนย์ สองคูณเก้าก็ไม่ได้อีกสองคูณสิบไงอ่าก็เป็นสองคูณสิบเป็นยี่สิบเนาะอ่ะทีนี้ตัวนี้เราก็ลองเอาสามสิบสองคูณกับห้าตัวแรกที่เราสุ่มมาห้าคูณสองเป็นสิบเติมศูนย์ทดหนึ่งเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเมื่อเราสุ่มเอาสามสิบสองไปคูณห้าแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบแสดงว่าตัวหารหรือตัวไม่ทราบค่าของเรานี่คือเลขอะไรลูกคือเลขอะไรอ่าคือเลขห้านั่นเองโอเคไหมโอเคไหมดังนั้นหนึ่งร้อยหกสิบหารห้าก็จะกลับกันก็จะได้สามสิบสองเช่นเคยวิธีการตรวจเด็กๆก็เอาหนึ่งร้อยหกสิบไปตั้งหารห้าดูนะคะจะได้สามสิบสองแน่นอนโอเคไหมโอเคไหมดังนั้นเขาจะใบ้มาให้เราอยู่แล้วนะคะก้อนเมฆตรงนี้เราจะได้ไม่เสียเวลาไปไล่คูณเนี่ยสามสิบสองคูณหนึ่ง สามสิบสองคูณสองเนี่ยมันช้านะคะให้ดูก้อนเมฆเป็นหลักด้วยเนาะถ้ามันเกินก็ลดลงถ้ามันยังไม่ถึงก็เพิ่มขึ้นแต่การเพิ่มขึ้นให้เด็กๆดูตัวที่ลงท้ายมันจะช่วยลดภาระในการสุ่มตัวเลขของเรานะคะอ่าเราจะจับหารเลยไม่ได้นะบางคนโอ้รู้จับหารแต่เด็กๆยังไม่เคยหารอ่าด้วยตัวหารสองหลักไงป.สามยังไม่เรียนนะครูกี้จะไม่ให้วิธีนั้นเนาะเอาวิธีนี้ดีกว่านะคะอ่ะมาข้อสุดท้ายสำหรับชั่วโมงนี้นะคะที่เหลือครูกี้จะให้ฝึกทำเองนะคะเหมือนเดิมเลยตัวหารหายไปนะคะเรารู้ความสัมพันธ์อยู่แล้วว่าถ้าจับสองตัวนี้คูณกันนะคะจะได้ตัวตั้งก็เขียนเลยนะคะตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้งอ่าเด็กๆดูที่อ่าก้อนเมฆทีนี้สังเกตดูยี่สิบสี่คูณอะไรไม่รู้นะคะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณห้าได้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสี่คูณห้านี่ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเราต้องการตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดังนั้นเราควรจะเอาอ่ายี่สิบสี่คูณเลขที่มากกว่าห้าหรือคูณเลขที่มากอ่าน้อยกว่าห้าต้องคูณเลขที่มากกว่าห้าเลขอะไรที่มากกว่าห้าบ้างก็เริ่มที่เลขหกใช่ไหมอ่าดังนั้นเราก็ลองเอาเริ่มคูณที่หกแต่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่มันเยอะนะคะเราจะสุ่มแบบไม่มีหลักการไม่ได้เราต้องดูเลขที่ลงท้ายอ่ะอันนี้แม่อะไรแม่สี่ สี่เนี่ยแม่สี่เนี่ยคูณอะไรนะคะที่ลงท้ายสี่บ้างอ่ะสี่ หก ยี่สิบสี่อ่ามีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้เก็บไว้อันนี้คูณได้อ่ะต่อไปสี่คูณเจ็ด สี่คูณเจ็ดอ่ะเปลี่ยนสีปากกาก่อนสี่ เจ็ด ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบแปดใช้ได้ไหมนี่ใช้ไม่ได้เพราะไม่ลงท้ายสี่นั้นใช้ไม่ได้ตัดทิ้งใช่ไหมคะตัดทิ้งสี่ แปด สามสิบสองก็ใช้ไม่ได้อีกสี่ เก้า สามสิบหกใช้ไม่ได้อีกสี่สิบเป็นสี่สิบก็ใช้ไม่ได้อีกดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาคูณอะไรลูกคูณหกอ่าก็เช็คดูว่าถูกไหมก็เอายี่สิบสี่คูณหกดูหก สี่ ยี่สิบสี่เติมสี่ทดสอง หก สอง สิบสอง บวกอีกสองเป็นสิบสี่ฟึบอ่าเห็นไหม สุ่มคูณหกมาได้หนึ่งร้อยสิบสี่พอดีตามโจทย์ต้องการเลยตามผลลัพธ์เลยดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเรานะคะอ่าที่คูณกับยี่สิบสี่แล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นคือหกโอเคไหมโอเคไหมอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารหกก็จะได้ ยี่สิบสี่เหมือนกันนะคะกลับไปกลับมาตามโจทย์ที่เขาให้มาเลยโอเคไหมโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเห็นไหมการสุ่มเนี่ยดูตัวหลักหน่วยเลขที่ลงท้ายดูนะคะว่าอ่าคูณแล้วได้เลขที่ลงท้ายเหมือนกันเนี่ยมีโอกาสที่เราจะสุ่มเลขอะไรขึ้นมาคูณได้บ้างแต่อย่าลืมว่าต้องมากกว่าเลขในก้อนเมฆที่เขากำหนดมานะคะเพราะผลลัพธ์เขาให้มาเนี่ยมันยังไม่ถึงตามที่โจทย์ให้มาเลยโอเคไหมอ่ะสำหรับวันนี้นะคะอ่าจะเหลือข้อ ที่เหลือเนี่ยข้อที่เหลือหน้า สามสิบสาม สามสิบสี่ข้อที่เหลือเด็กๆทำเองโอเคไหมคะกรณีตัวตั้งหายไปจับคูณกันเลยนะคะอ่าแล้วก็ตอบเลยแต่ถ้ากรณีที่ตัวหารหายไปเด็กๆต้องสุ่มตัวเลขขึ้นมานะคะขึ้นมาโอเคไหมอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้เลยใครไม่เข้าใจนะคะกดพอสย้อนกลับไปกลับมาดูซ้ำๆหลายๆรอบได้หรือศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนได้โอเคไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหก